อ่าสวัสดีครับผมชื่อเบคเหมือนเดิมนะครับ Morning นะครับวันนี้ก็มาทำตามคำขอครับก็ลงแรงด้วย Quillen นะฮะวันนี้
Yeah, yeah, let's go.
ไปเลยครับ
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be heard, not rehearsed, man, it hurts.
ฝั่งนั้นก็เหมือนฝั่งนั้นก็ เหมือนจะ ฟาร์ม Quillen เหมือนกันนะฮะ
Earth with my words and I put them all together,
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเริ่ม buff ไหนก่อนอ้าว buff red แล้วกัน
hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man,
ตีจากด้านหลังครับติดคีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
man, life's like a blur when you're working this hard, yeah, you get let's go. Yeah,
ตีตีเออตีตี
anybody else who is rapping, I'm nasty, ain't nobody able to
ตี อ้าวได้ไหมด้านล่าง
they cannot compare, they can't match me, I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she's savage,
อ้าวได้ไหมนะระวังหลังนะ
lavishly, uh.
อ้าวตีจ้า สวยจ้า first blood แล้ว
Inside, give all I have.
อันนี้ก็มา rank Con ยี่สิบกว่าดาวนะผมเพิ่งขึ้น
To live, I fight to strive. One day
เคลียร์คลิปกลางก่อนจ้ะ เข้า blue เลยเข้า blue เลยแล้วก็
my
โอ้ขาดนั่นแหลกแหลกแหลก
I'm the man now, I'm teaching the game, a veteran better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady, I'm trending,
อ่าแดนตีแล้ว เอ้าลิกเตอร์ว่าไงลิกเตอร์ล่วงมาแล้วหนึ่ง
my name out now, yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running up the
ช่วงนี้หนาวๆก็ดูแลสุขภาพทุกคนด้วยนะฮะดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
cold-blooded, no budget,
ตื่นเช้ามาหนาวนะฮะ
I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't
บนนี้ว่าไงครับเจ้าเลยไหม เอาเอามาเติมตีเลย
feeling awesome. I'm about to pop,
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ลองในป่าในป่าในป่ามีแก๊กนะ
I'm cold inside.
อ่าคุณเล่นไหมคุณเล่นมาได้ได้ได้เลยเออสวยแล้ว ต่อเลยต่อเลยต่อเลยเข้าได้เข้าได้ เอาแก๊กก่อนเอาแก๊กก่อนโอเคผมได้ผมได้กลับก่อนกลับก่อนตอบมังกรเลยเพื่อน ฮัลโหลเพื่อนรวมหน่อย เอาคนเดียวก็ได้ เอาล่างว่าไงไปเคลียร์คลิปกลางก่อน เอา
Yeah, it's our
ตีเลสต่อจ้า รีบฟาร์มครับรีบฟาร์มรีบเกิด
combined with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let the beat rock. Got a new clock and a
ระวังนะระวังเดี๋ยวเซียนแข็งนะ
Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah, thinking that I'm too pop. Getting caught with a few thoughts, cause I'm too raw. Speakers can't even
ได้ไหมฟอร์เรนอะได้ไหม
what I got. Nobody's gonna drain my energy.
ฟอร์เรนเข้าหลังนะ
Stop, I'm motivated by enemies.
ต่อเลยสวย เอาต่อต่อเลยต่อเลยก็ได้ เอาชิบหายแล้ว Quillen มาเอาแล้วไงโดนแล้วเออโอ้ล่วงหนึ่งอะกดเกิดแป๊บนึง อ้าวตายดีลุงลุงไม่ไหวหรอก โอ้ลุงเออลุงล่วงแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวแมวแมวแมว ไม่มีกดอะไรเนี่ยโอ้ เก็บคลิปก่อนเก็บคลิปก่อน ได้รองเท้าแล้วครับ ได้วิ่งเติมไฟเร็วๆหน่อย อ้าวเนี่ยโหข้างบนนี้ก็โดนยับเลย เสร็จแล้วจ้าตีเลย อ้าวบนอะไหวเปล่าไม่ไหวหรอก อ่ะควันหลังไปหนึ่งทีครับวิ่งนะครับอือ
Never slowing down, 'cause we're blowing up. I ain't never slowing down.
ตีเลสอยู่ ช่างมันช่างมัน
No, I'm never slowing down, 'cause we're blowing up.
อะไรดินี่เขาพิมพ์เขาพิมพ์อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนโอ้ผมจะโดนละผมโดน หลบข้างแล้วหลบหลบหลบเอ้ยหลบข้างทันนะ ระวังระวังฮัลโหล
Got me feeling my ascension and my passion, my profession. I'm attacking my obsession, taking action and progressing up.
นี่ฟาร์มนี่ฟาร์ม มาหัวเราะอะไรกันตอนเนี้ย ถอยก้อนถอยก้อนไม่ไหวไม่ไหวเอาไม่ไหวเอาไม่ไหว เอาดิเอาเดี๋ยวล้วงหลังให้ก็ได้ แต่ครับ ล้วงต่อเรื่อยๆฮะเรื่อยๆฮะ ได้สองครับ เฮ้ยไม่หิวไม่หิวไม่หิวใจเย็นใจเย็น
Yeah, they doubt me all
เฮ้ยฟอร์เรนหลังฟอร์เรนหลัง นิกเตอร์อย่าห้าวใจเย็น
about the fame, it's about keeping me sane.
สวย อ้าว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 ตายนะนี่นะแต่ตายไปดิ
Adrenaline, no pain. Welcome all to
มาต่อมังกรนะ
So let me
เอามังกรแป๊บนึง
break it all down for you.
ช่วงนี้ผมก็เป็นหวัดด้วยเสียงแบบ <coughs> คนเพิ่งตื่นแล้วเออแบบ เจ็บคอนะฮะไม่ใช่โควิดนะฮะ ผมไม่ได้เป็นนะ อากาศมันหนาวอะมัน เป็นกันทุกคนนะ เฮ้ยจะเข้าได้ไหมเราได้เปล่า เอาเดี๋ยวเลยเลย เอื้อเอื้ออุ้ยไม่ตายเอื้อเอื้อ โอ้ยจบแล้วไปเกิดเกิดโอ้ยตายสองแล้วเนี่ย ถอยก่อนถอยก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบวกโอ้โหอันนี้ก็ลำเกินนี่ ขี้ขี้ขี้เห็นขี้แล้วสะใจเว้ยซาดิสอยู่ เฮ้ยได้ไหมน่ะ ใจเย็นๆก็ได้อย่าเพิ่งค่อยๆคุยกัน เนี่ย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 
Gonna play now, ready for the show.
ดักดักอ้าวไอรี่ล่วง
You already
เดี๋ยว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 
the fuck out of my face now, yeah, you got it.
เอาดิ เอาติดคือเออเจอคนติดคือหนึ่ง อี เอ ตายไปดีฮัลโหล
Now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my
ได้ไหมได้เปล่าใจเย็นใจเย็น
and on the show. I know that I'ma stay loud, drowning out the noise. The haters always
เดี๋ยวดิ
they can fucking break me.
เอาเอาเอาพี่แกเขา
Off beating
วางโดนแข็งนะเอ้ยโดนแข็งแล้วจ้า
and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch and pasty.
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงเอาแล้วไงกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
But society has me going so crazy, yo. Don't blame me, no, my mind's hazy, yo. And I'm sick of me feeling this way daily.
เอามังกรต่อจ้า เกมนี้ได้เปรียบนะเพราะเอามังกรก็เงินนำเขาก็ น่าจะเยอะนะฮะ มังกรให้ทีมก่อนโอเค ก่อนแตกแล้วจ้า ต่อว่าบูจ้าเพื่อลดกูดาว สองพันแล้ว อืมเห็นคีแล้วสะใจดีว่ะ skill ยังไม่พร้อมใจเย็น ว่า carry carry นี้เล่นโหดนะฮะ carry เราเล่นได้เล่นเอาเรื่องอยู่ <coughs> ยืนเป็นฮะ เอาได้นะเดี๋ยวข้อหลังให้ เอาละจ้าเอาเตียวเซียนก่อนเลยตายหนึ่ง เอาสวยแก๊กตายผมได้แก๊ก
The things you think are
หรือเปล่า
you just might find you
ผมน่าจะได้แก๊กนะเมื่อกี้นี่ โอเคได้ผมได้แก๊ก double kill ครับ
enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh?
โอ้โอ้โอ้ค้างนิดนึง
The other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, eh? Make them take it back what they said about you.
เฮ้ยได้ไหมคุณเล่นอะ
They doubt you, make that shit
ได้นะมันมี ulti ปะวะน่าจะได้
the word of mouth, yo.
ไม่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 วิ่ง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 
Till you found, yo. Fight until you make it, yo. Don't think it, no, just take it. Don't wait for someone to break it. Take control, then don't just
ได้ไหมน่ะ
you can make it
เอาได้เอาได้เอาได้
Take some action, take this shit and beat it.
ลาดนิดนึงขอลาดหน่อยเออ ได้เฉย
Life till
ฟอเรนเน่าไปหนึ่ง คุณเล่นนะระวังในป่า ป่าบนอ่ะ อันนี้ก็พิมพ์กันจังเลยเฮ้ยตอนเช้าขี้เกียจพิมพ์กันจังวะ
And I will never miss my chance, take it now.
อ่าฟาร์มเรื่อยๆครับ ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มฮะ กลางนี้ว่าไงฮะอ่ามีคนเข้ามาครับมีคนเข้ามาอยู่ไหนอยู่แถวๆนี้อ่า เขารู้ทันเขารู้ทัน เข้าได้มันนั่นเนี่ยน่าจะได้นะเข้าเลยเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย โอเคสวย เกือบตาย นิกเตอร์เกือบตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออ เอ้ยเอาแล้วไงโดนแล้วเออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยรอดเฉย ถอยเลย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 ไม่มี skill จ้าถอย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  ไหนขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อย เอาเตี๋ยวเสียดหนึ่ง เอาไม่มีอ่ะโอเคฟรีฟรี เอานกก่อนเอานกก่อน เอาได้นะเอาได้นะเข้าเลยเข้าเลย แทงให้อยู่แทงให้อยู่เอาดิเอาได้เอาได้ เออเออเอาแลกชีวิตก็ไม่เป็นไรหรอกเกิดได้กดกดเกิดเลย เพราะไงสิบสองนาทีมันก็ cancel เกิด เลยต้องรีบใช้
I've made mistakes,
เลสต่อจ้า
Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning.
เอาคีบน้อยก่อนให้เตะเคลียร์กลางหน่อยนี่โอเคเป็นงานอยู่ฮายาเตะ เก้าหนึ่งแล้ว เฮ้ยได้นะต่อเลยเข้าเลย เฮ้ย Quillen จะล้วง carry เอาดิต่อเลย สวยผมได้ผมได้ วางบนนะ ผมเอา blue ก่อนแป๊บนึง เคลียร์ blue ก่อน ได้ได้อยู่แล้วบนอะ โดนดักขนาดนั้นเออ ซิก้าก็ล่วงนะครับ ได้ไหมนะ กลางมากลางหน่อยรวมกลางหน่อย อ่าดึงไม่โดนอ่ะอย่างนี้เสร็จแล้วได้ละต้องได้ละ โอเคสวย หืม ดันป้อมเลยดันป้อมเลย
โอ้ยคนมากันเลย
สวยได้
เห็นรถพ่วงเขาคันหนึ่ง อะไร
ตาชอบกวนไม่เป็นไรฮะ ต่อครับไหวไหมบนอะไหวอยู่แล้วแหละ ขอรัดหน่อยเอ้ยเอาเอาเอามีการการกดแข็งครับกดไม่ทันนะรัดไม่ทัน โมจิละมันไส้ ต่อเลยต่อเลย เฮ้ยจบได้นะเราจบได้นะจบได้นะเข้าเลยเข้าเลยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเอาหลังให้เอาตายหนึ่ง เอาแก๊กเลยผมได้ครับผมได้ เอาดิ Quillen มา Quillen มา ผมได้ เออผมได้จบเลยครับ อ่าตอนนี้ดังแรงก็ชนะครับก็ขอฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม